สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับคุณครูเหมือนเดิมนะคะ ในห้องเรียนคณิตศาสตร์ชั้นป .4 ค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูจะพาทำพาทวนแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้า 29 ค่ะนักเรียน สิ่งที่นักเรียนจะต้องเตรียมนะคะ หนังสือเรียนคณิตศาสตร์ แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ค่ะ สมุดดินสอยางลบไม้บรรทัดเตรียมมาให้พร้อมเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ท่องสูตรคูณเป็นประจำทุกครั้งด้วยค่ะนักเรียน ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เริ่มกันเลยค่ะ เปิดแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยนะคะ หน้าที่ 29 ค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนวันนี้นะคะ เป็นเรื่องความรู้เดิมนะคะ จากบทที่ 1 เรื่องการประมาณค่านะคะ เราจะนำมาใช้ในเรื่องที่เราจะเรียนวันนี้ด้วยนะคะเด็กๆ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะต้องเริ่มอ่านโจทย์ก่อนค่ะ เริ่มกันเลยค่ะข้อที่ 1 พ่อค้าขายรองเท้าผ้าใบได้เงิน 183,975 บาท ขายรองเท้านักเรียนได้เงิน 227,823 บาท พ่อค้าขายรองเท้าทั้งสองชนิดได้เงินประมาณนะคะ กี่บาท โจทย์ถามหาค่าประมาณค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ ขั้นที่ 1 ให้เราเขียนประโยคสัญลักษณ์ค่ะนักเรียน ประโยคสัญลักษณ์นะคะ เราอ่านโจทย์มาแล้วเนาะ มันเป็นวิธีอะไรคะ วิธีบวกนะคะ เราก็จะได้ 183,975 นะคะ บวกกับ 227,823 นะคะ เท่ากับช่องว่างค่ะ บรรทัดที่ 2 นะคะ เราจะเขียนว่า จะเห็นว่า 183,975 บวก 227,823 นะคะ ใส่เครื่องหมายคอมมาด้วยประมาณนะคะ เราเริ่มประมาณเลยนะคะ ตัวแรกนะคะ ประมาณค่าได้ 200,000 ค่ะ เขียนลงไปเลย อีกตัวนะคะ 227,823 ก็ประมาณค่าได้ 200,000 นะคะ เขียนลงไปเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เรานำ 200,000 บวก 200,000 นะคะ ก็จะได้เป็น 400,000 ค่ะ ดังนั้นนะคะ พ่อค้าขายรองเท้าได้เงินประมาณ 400,000 บาทค่ะ เราได้คำตอบแล้วนะคะว่าคำตอบของเราก็คือ 400,000 บาทนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราต้องตรวจสอบความสมเหตุสมผลค่ะนักเรียน เขียนลงไปเลยนะคะ บรรทัดที่ 4 ว่า ตรวจสอบความสมเหตุสมผลนะคะ โดยนำ 183,975 นะคะ บวกเลยนะคะ ตั้งบวกกับ 227,823 ค่ะ เท่ากับ 411,798 นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ เราก็จะประมาณค่าได้ 400,000 ค่ะ ดังนั้น 400,000 บาทนะคะ เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลค่ะนักเรียน เรียบร้อยไปแล้วค่ะ 1 ข้อมาต่อที่ข้อที่ 2 กันเลยนะคะ ปีนี้กรมป่าไม้แจกพันไม้ให้หมู่บ้านอิงดาวนะคะ 389,200 ต้นนะคะ และแจกให้หมู่บ้านทานนาที 624,900 ต้น ปีนี้กรมป่าไม้แจกพันไม้ประมาณนะคะ กี่ต้น บรรทัดแรกเขียนประโยคสัญลักษณ์เลยค่ะ วิธีข้อนี้นะคะ อ่านจดเรียบร้อยแล้ว คือวิธีอะไรคะเด็กๆ วิธีบวกใช่ไหมคะ ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์ของเราก็จะได้ 389,200 นะคะ บวก 624,900 เท่ากับช่องว่างค่ะ บรรทัดที่ 2 นะคะ เขียนคำว่า จะเห็นว่า 389,200 บวก 624,900 นะคะ ประมาณตัวแรกก่อนนะคะ ตัวแรกของเราประมาณค่าได้ 400,000 ค่ะ ให้เราเขียน 400,000 ลงไปเลยนะคะ เป็นวิธีบวกใช่ไหมคะ เขียนเครื่องหมายบวกลงไปนะคะ บวกกับตัวที่ 2 ประมาณค่าได้ 600,000 ค่ะนักเรียน เขียนลงไปแล้วใช่ไหมคะ 400,000 บวก 600,000 ได้เท่าไหร่คะ 1 ล้านนะคะ ตอนนี้เราประมาณค่าได้1ล้านค่ะนักเรียน บรรทัดต่อไปนะคะ เราจะเขียนว่า ดังนั้นนะคะ ปีนี้ กรมป่าไม้แจกพันไม้ประมาณ 1,000 ต้นค่ะ ตอนนี้นะคะ เราได้คำตอบแล้วคือ 1 ไม่ใช่ 1,000 ต้นนะคะ 1 อะไรนะคะนักเรียน 1 ล้านต้นนะคะ 1 ล้านต้นนะคะ 1 ล้านต้นนะคะนักเรียน นะคะ ขั้นต่อไปของเรานะคะ คือขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายคืออะไรคะนักเรียน หลังจากที่เราได้คำตอบเป็น 1 ล้านต้นแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายของเรานะคะ ก็คือขั้นตรวจสอบความสมเหตุสมผลค่ะ เขียนลงไปเลยค่ะว่า ตรวจสอบความสมเหตุสมผลทำอย่างไรนะคะ ให้นำ 389,200 นะคะ บวก 624,900 ค่ะ ตั้งบวกกันเลยในกระดาษทดนะคะ เท่ากับเท่าไหร่คะ 1,014,100 ค่ะ ใส่เครื่องหมายคอมมาด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ เราจะประมาณค่าได้เป็น 1 ล้านค่ะเด็กๆ ดังนั้นนะคะ 1 ล้านต้นเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลค่ะ นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ โรงงานแห่งหนึ่งจ่ายค่าไฟฟ้า 452,000 บาทนะคะ จ่ายน้ำประปา 180,372 บาทนะคะ โรงงานแห่งนี้จ่ายค่าไฟฟ้ามากกว่าค่าน้ำประปาประมาณกี่บาทนะคะ แล้วเป็นวิธีอะไรคะเด็กๆ วิธีลบใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้ก็จะได้เป็น เท่าไหร่คะเด็กๆ 452,000 นะคะ ลบ 100,000 ลบ 180,372 เท่ากับช่องว่างค่ะนักเรียน เหมือนเดิม บรรทัดที่2นะคะ เราก็จะเขียนว่าจะเห็นว่านะคะ จะเห็นว่า อะไรคะ 452,000 นะคะ ลบนะคะ ลบ 180,372 นะคะ ประมาณนะคะ ตัวแรกของเรานะคะ 452,000 ประมาณได้เป็นเท่าไหร่คะ 500,000 นะคะ เราก็เขียน 500,000 ลงไปเลยนะคะ เป็นวิธีลบ แล้วก็ใส่เครื่องหมายลบลงไปนะ ตัวที่2เราประมาณค่าได้เท่าไหร่คะ 200,000 นะคะ เราเติมตัวเลข 200,000 ลงไปเลยนะคะ ต่อไปนะคะ 500,000 ลบ 200,000 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 300,000 นะคะ เขียนลงไปเลย 300,000 ตามนี้เลยค่ะ ดังนั้นนะคะบรรทัดที่ 3 ของเราก็จะเขียนว่า ดังนั้นโรงงานแห่งนี้ จ่ายค่าไฟฟ้ามากกว่าค่าน้ำประปา ประมาณนะคะ ต้องมีคำว่าประมาณด้วยนะคะ ประมาณเท่าไหร่ ประมาณ 300,000 บาทค่ะนักเรียน ตอนนี้นะคะ เราได้คำตอบเป็น 300,000 บาทแล้วนะคะ หลังจากที่เราได้คำตอบ 300,000 บาทแล้ว ใช่ไหมคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็มาเช็คว่า เอ๊ะ 300,000 เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลหรือไม่นะคะ เราก็เขียนลงไปเลยว่า ตรวจสอบความสมเหตุสมผลนะคะ โดยตัวตั้งของเราก็คือ 400,000 นะคะ 452,000 นะคะ ลบนะคะ ตั้งลบเลยนะคะ ในกระดาษทดนะคะ ลบ 180,372 ค่ะ ตั้งลบมาแล้วนะคะ เรียบร้อยในกระดาษทดของเรา ได้คำตอบเป็น 271,628 นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ ซึ่งตัว 271,628 นะคะ ก็ประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มแสนได้ 300,000 ค่ะนักเรียน ดังนั้น 300,000 เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 4 นะคะ โจทย์ก็คือ ปีพุทธศักราชนะคะ 2560 มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวที่ภูทับเบิกนะคะ เป็นประชากรชายนะคะจำนวน 1,540,000 คนค่ะ ซึ่งมากกว่าประชากรหญิงจำนวน 820,000 คนนะคะ คำถามคือ นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวเนี่ย ที่เข้ามาเที่ยวที่ภูทับเบิก เป็นประชากรหญิงประมาณกี่คนค่ะ เหมือนเดิมเลย บรรทัดแรกนะคะ เขียนคำว่าประโยคสัญลักษณ์ค่ะ อ่านโจทย์เรียบร้อยเป็นวิธีอะไรคะเด็กๆ เป็นวิธีลบใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็จะได้นะคะ 1,540,000 นะคะ 1,540,000 นะคะ ใส่เครื่องหมายคอมมาด้วย ลบค่ะ ลบกับ 820,000 นะคะ เขียนลงไปเลยเท่ากับช่องว่างนะคะ บรรทัดที่2ของเรานะคะ เราก็จะเขียนคำว่าอะไรคะเด็กๆ เราก็จะเขียนว่าจะเห็นว่านะคะ จะเห็นว่าอะไรคะ จะเห็นว่า 1,540,000 นะคะ ลบ 820,000 นะคะ ประมาณนะคะ ประมาณตัวแรกของเราประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มแสนได้ 1,500,000 ค่ะ ได้แล้วนะคะ 1,500,000 ลบตัวที่2ของเรานะคะ 820,000 ประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มแสนได้ 800,000 ค่ะ เขียนลงไปเลย 800,000 นะคะ ดังนั้นนะคะ 1,500,000 ลบ 800,000 นะคะ ได้เท่าไหร่คะ ประมาณ ลบกันออกมาแล้วได้ 7 อะไรคะ 700,000 ค่ะ เขียนลงไป 700,000 อาจจะเครียดนิดนึงนะคะ ได้ 700,000 แล้วนะคะ บรรทัดที่3นะคะ เราจะสรุปแล้วค่ะเด็กๆ เราจะสรุปแล้วนะคะ นักเรียนเราก็จะเขียนว่า ดังนั้นนะคะ นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวที่ภูทับเบิกนะคะ เป็นประชากรหญิงประมาณ ต้องมีคำว่าประมาณนะคะ ห้ามลืมนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังเรียนเรื่องการประมาณคำตอบจากโจทย์ปัญหาที่กำหนดให้อยู่นะคะ ประมาณ 700,000 คนนะคะ เราได้คำตอบแล้วนะคะว่า 700,000 แต่เราต้องมาเช็คว่า เอ๊ะ 700,000 เนี่ย เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลหรือไม่นะคะ 700,000 คนค่ะ หน่วยเป็นคน เขียนลงไปด้วยนะคะ ต่อไปขั้นสุดท้ายแล้วนะคะ ขั้นของการตรวจสอบความสมเหตุสมผลค่ะ เด็กๆก็เขียนลงไปนะคะว่า ตรวจสอบความสมเหตุสมผลนะคะ เราก็จะได้ 1,540,000 นะคะ ลบ 820,000 นะคะ ลบกันออกมาเรียบร้อยในกระดาษทดนะคะ ได้เท่าไหร่คะเด็กๆ ติ๊กตอกค่ะ ให้เวลาคิดนะคะ ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้เท่ากับ 720,000 ค่ะเด็กๆนะคะ 720,000 นะคะ ประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มแสนได้เท่าไหร่คะ ประมาณได้ 700,000 ค่ะ ดังนั้นนะคะ 700,000 คนเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลค่ะนักเรียน เย่เย่เสร็จแล้วค่ะ มีทั้งหมด 4 ข้อค่ะ เรียบร้อย ของฝากประจำวันนี้นะคะเด็กๆ ให้เด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้าที่ 29 ค่ะ ให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ